บรรยากาศนะครับเกาะกลางน้ำ รถจอดหนาแน่นนะครับ กำลังเข้ามางาน เกาะกลางน้ำนะครับ ซาวสื่นนะครับ โอ้รถเยอะนะครับวันนี้ พูดคุยคนกาแฟ อ่ะ ซาวสื่น บรรยากาศในงาน มาถึงก็มาลงชื่อเข้างานนะครับ หน้างานนะครับอ่ะเราเดินเข้าไปเที่ยวกัน อันนี้ก็จะเป็นแนวแซบโซนนะครับ สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้อยู่ที่เกาะกลางน้ำศรีสะเกษมางาน ซาวสื่อนะครับ จิบกาแฟพูดคุยนะครับ 7-8 วันนี้เรามาวันที่ 7 นะครับตอนเย็นมาจากอุบลแล้วก็มาแวะนะครับ เจอแฟนคลับบ้านน้องเมยด้วยเมื่อกี้ทักทายอยู่หน้าเกาะกลางน้ำก่อนเข้างานก็ขอขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในงานกัน เมื่อกี้ไปผิดโซนนะครับไปทาง อะไรนะทาง หอ เดินหลงอยู่ไม่รู้ว่า จัดอยู่ตรงไหนนะครับเราไม่ค่อยได้มานี่คือบรรยากาศในงานนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะครับนี่เย็นวันเสาร์นะครับวันนี้นะครับ นี่มาครอบครัวมาพักผ่อนวันอาทิตย์ วันเสาร์นะครับนี่นะครับบรรยากาศ โอ้ งาน ขนมเยอะเลยทางนี้ ไปเดินดูรอบๆก่อน นี่พาเด็กๆมานั่งพักผ่อนเนาะวันหยุดนะครับ มีอะไรบ้างครับเพื่อน นี่บรรยากาศนะครับ เรา เดินแบบสบายๆแต่นี้เดินรีบหน่อยเพราะว่าคนแก่รออยู่ในรถ นี่ ไม้มะดันก็มีไก่ย่างนะครับ ไส้กรอกอีสาน บรรยากาศดีนะชิลๆนะครับนั่งเดินแบบสบายๆ มีดนตรีนะครับ เรามาถึงตอนนี้ประมาณ 5:30 นะครับ ดนตรีก็ บรรเลงไปด้วยนั่งดื่มกาแฟหรือว่านั่งทานอาหารไปด้วย บรรยากาศในงาน นี่ นี่ครับกาแฟนะครับ โอ้มีที่นั่งดื่มกาแฟ มาเย็นไปนิดนึงนะครับอาจจะเดินรีบๆหน่อยนะครับเพราะว่ามาจากอุบลคนแก่ก็รออยู่ในรถนะครับพาครอบครัวไปอุบลวันนี้แต่เราก็มาแวะงานนะครับให้เห็นถึงบรรยากาศ ได้มาเที่ยวกันนะครับนู่นนะครับร้านกาแฟโรบัสต้าศรีสะเกษทางนู้นนะนู่น
ไม่รู้จะเดินล็อกไหนค่ะ
ไม่รู้จะเดินล็อกไหนครับเพราะว่า
แบบว่ามันก็รีบๆนะ
ไม่เป็นไรก็เดินหาจุดที่เราจะซื้อกินนะครับหรือว่าน่าถูกใจเรานะครับแต่มันก็ของที่คัดมาแล้วครับ ในงานนะครับ มีขนมมีกาแฟ นี่ครับกาแฟ บรรยากาศในงานนะครับ มีเครื่องชงกาแฟขายด้วยนะครับ ไปทางไหนเพื่อน
เอาบรรยากาศในงานเฉยๆเลย
บรรยากาศในงานเดี๋ยวเราจะโฟกัสตรง บรรยากาศในงานนะครับนี่มีเครื่องกาแฟ ขายด้วยนะครับมีบาริสต้า
เราจะโตแล้วนะคะ
มาชงกาแฟให้ชิมแบบอร่อย
ก็ พวกเราขอขอบคุณงานซาวสื่นศรีสะเกษ
บรรยากาศ
Coffee and Music Fest มาก ๆ นะคะ ที่ได้ให้โอกาสพวกเราเราเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีใครสักคนที่จำเป็นต้องลาจาก แต่ก็ยังอยากให้เขากลับมาหาเราใช่ไหมคะ
นี่ขนม
ไม่มี
อ่ะ
เรามาร้องเพลงนี้
ขนมที่เราจะที่ว่า
กาแฟก็เย็นไปสำหรับเรานะเพราะว่าเรามาค่ำนะครับ
บอกให้เขากลับมากับพวกเราดีกว่าค่ะ
จะได้อยู่เหมือนกันนะครับ
มา
อ่ะเรามาค่ำแต่ว่าเราก็ให้เห็นถึงบรรยากาศ
เดินชมเฉยๆ
นี่มีกาแฟ เครื่องชงกาแฟ มาออกบูธนะครับ ให้เราได้เลือกซื้อกันนะครับ ขนม นี่ครับ มีเครื่องชงกาแฟ อ่ะเราให้เห็นถึงบรรยากาศรวมๆนะวันนี้นะครับผม บรรยากาศในงานของ
มันรีบๆเลย
ซาวชื่นเฟื่องว่ารีบๆอ่ะไปทางนี้ดิทางเดิม ก็เป็นบรรยากาศดีก็มาเดินเที่ยวกันได้นะครับสำหรับเหลืออีกพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับผมอ่ะบรรยากาศวันนี้เอาบรรยากาศมาฝากแล้วกันนะครับเพราะว่า ถ้ากาแฟเราคงจะนอนไม่หลับแน่เลยคืนนี้นะครับ
อย่างน้อยเราก็อยากมาดูก่อน
เพิ่งเห็นเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันเราไม่รู้ว่าคอนเซปต์ งานหรือว่าอะไรเป็นยังไงนะครับเรามาอยากให้เห็นอยากให้ดูก่อน นะครับหากท่านผู้ชมนิคมออนทัวร์อยากมาเที่ยวก็ได้เห็นในรูปแบบของงาน
มีว่า
บอกต่อที่ศรีสะเกษวันนี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ